วันนี้เราจะมาล่าสมบัติกันนะทุกคน นี่ผมก็เอา perk แต่ละ perk ที่ใช้มานะ เริ่มจาก perk ของนิโคลัสก่อน โอเคผมได้เหรียญร้าย มันจะมีเหรียญร้ายกับเหรียญดีนะ เดี๋ยวเราต้องแอบก่อน อัศวินอมตะ อีกแล้วนะ มี perk มองกล่อง มองกล่องนี้รู้สึกว่าจะได้ของดีกว่า ไม่มองนะ ก็มี perk ไพ่นะของใครว่าเอสแล้วก็ perk หน้ากากของนิโคลัสเคส แล้วก็ perk ของเอโรดี้ลาคาโต้นะ โอเคเดี๋ยวผมมาเอากล่องนี้เลยแล้วกัน ผมจะมาล่าสมบัติว่าได้อะไร โอเควางนี้ก่อน บอกไปเลยสมบัติอย่างเยอะ ให้เพื่อนปั่นไหมแล้วเราไม่ปั่นเราฟาร์มให้ โอ้โหได้ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ตอนนะไม่ค่อยดี ก็ใช้ perk นี้ต่อ สุ่มของได้อะไรไหมไม่ได้ ยากมากกว่าจะสุ่มได้ แย่ละตัวอัศวินจุกยาก รอแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวไปช่วยละ ได้อะไร โอ้กล่องดีอยู่นะ สายฟาร์มนะผมตอนนี้ ใช้ได้แบบไม่จำกัดเลย ชิบหายแล้ว เรียบร้อยมันรู้ มันรู้ มันตามผม ไม้หนุ่ม เขาเรียกว่าหมุนกลับสลับเปลี่ยน แย่ไรสัตว์ชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้ว ยังไงก็ได้อย่าให้มันตีอ่ะ แย่แล้ว แม่งประตูเสือกปิดด้วย ยังไงผมก็ล้มอ่ะ เอาเลย โอ้โหแมปอย่างเหี้ยเลย แล้วเพื่อนแม่งปั่นโคตรกาก เรียบร้อย นี้สวยแล้วเจออัศวิน ฮิวฮิว เรียบร้อยโดน perk ล่องหน ได้ไฟฉาย นี่ข้อดีของ perk นี้นะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนกัน เพื่อนจุ๊ตรงไหน ตรงไหนวะ เราหาโทเทมไปด้วยนะ เจอละ เพื่อนล้มไหนวะ โอ้โห ใกล้ๆเลย แย่ละ ถ้ามาก็ต้องกระโดดลงนั้นนะ อย่าไม่นะ ไม่นะ ไม่เสานี้นะ สวย ว่าไงจ๊ะ ไปละ ผีไปละ ผีไล่ผมละ ไม่โดน ไม่โดน ผีมาละ ปั๊บเข้าให้ มาเล่นตรงนี้กับพี่มาน้อง ที่ขวามา ที่ขวา ที่ขวา <laughs> เชิงมันหนาจริงๆว่ะไอ้ตัวนี้ เฮ้ย ติ๊กไฟฉายแล้วยังไม่มาอีก เรียกเลยอะ มาไหม มา เฮียแล้วไงสัตว์ เพื่อนเพื่อนเพื่อนบล็อกเพื่อนบล็อก body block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  เด้อ body block ต้องลงไปข้างล่าง แล้วขึ้นตรงนี้แล้วก็เลี้ยวกลับไป น่าจะได้ ถ้ามันไม่มาดัก หลุดแล้วแหละ น่าจะหลุดแล้ว หลุดไหม หลุดไหมไม่รู้รู้แต่อยู่ข้างล่าง โอเคเดี๋ยวผมไปเปิดกล่องตรงนู้นนะ ผมต้องฮิวอ่ะ ถือว่าล่อเพื่อนมานานอยู่นะให้เพื่อนปั่นไฟ โอ้โหไม่เคยจะได้กล่องเลย ขอกล่องฮิว โอ้โหได้แผนที่ อันนี้ดีกว่า ต้องการแค่กล่องฮิวเนี่ยตอนนี้ ลงไปแจ็คพอตนะ ไม่เป็นไรเรายังมีไพ่ตายอยู่ ไอตัว perk ไพ่อะ กับ perk กล่อง ถ้าไม่ฮิวไอ perk นิโคลัสก็จะไม่ทำงานนะ perk หน้ากากผมเรียกว่า perk หน้ากากดีกว่า นี่แหละความโชคดีนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเอากล่องพยาบาลตรงนู้นกัน คือถือว่าเราเปิดครบทุกกล่องแล้ว รู้กันอะไรตรงนี้วันนี้ เดี๋ยวผมปั่นเครื่องนี้เดี๋ยวผมฮิวก่อน ต้อง self-care ก่อน save me save me เกมยังถือว่าดีอยู่นะ ไม่ถือว่าเสียท่าผี สวยปั่นเสร็จหนึ่งเครื่อง เรียบร้อยเราได้อันนี้มาแล้วเราใช้พลังเลย ผีไม่ช่วยว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช่วยได้ เอากลับมาดิ มาเพื่อนฮิว โอ้โหฮิวซะไกลเลย ฮิวกี่เมตรวะเนี่ย ไฟบาป เฮ้ยอย่าหลอนเฮ้ยหนุ่ม อย่าหลอนอย่าหลอน ไม่มาไม่มา ข้างหลังมาเลยไอ้สัตว์ ตัวตีตัวตีไม่เห็น ไม่ได้วะ ตายแล้ว ดูอันนี้ดีกว่า สวยสวยเปิง ปั่นให้เสร็จเอาให้เสร็จนะเครื่องนั้นอะลุมปั่นเลยเดี๋ยวล่อให้อ่ะ โหไม่ได้ว่ะ ปล่อยเครื่องแบบนี้แสดงว่าผีมันไปทางนู้นอะ ไอตัวผู้ชายน่าต้องไปซ้ำอะ นี่เฟิงเหม็นจู้อยู่ผมต้องปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จ แย่ละแต่ไม่เป็นไรเฟิงเหม็นเฟสแรก อันนั้นแอบเลยเหรอวะจริงๆแขวนปุ๊บแล้วก็แอบอะได้ ผมว่ามานะ ถ้ามาเราไปเล่นไม้ตรงห้องน้ำได้ โอ้โหเสือกเห็นอีก ปูนปูนหน่อยปูนหน่อย โอ้โหปักธงไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังได้อยู่ยังได้อยู่แต่ตรงนี้ไม่มีไม้ไอ้สัตว์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาตรงนี้มาตรงนี้ ตรงนี้มีไม้ไหมมี ไอ้หนุ่มมานี่มานี่กูอยู่นี่ ฆาตกรเล่นแบบรัดกุมแล้วอะ ผียังเล่นแบบรัดกุม เครื่องนี้เสร็จก็สบายแล้วไปซ้ำเครื่องนู้นเลย เรียบร้อยเฟิง น่าจะแตก ไม่ทันแล้ว พี่เสร็จแล้ว โอเคเดี๋ยวผมไปซ้ำเครื่องนู้นต่อนะ จุกตรงไหนวะ ไม่ได้ เดี๋ยวรอช่วยแล้วกัน ปั่นให้เสร็จปั่นให้เสร็จ เดี๋ยวรอช่วย รอช่วยรอช่วยไอ้นั้นปั่นเลย มานี่มานี่ มานี่ ห้ามฮิวนะผีน่ามาที่เดิม สวินอมตะต้องเจอช่างประปา ฮิวแตก ช่างประปาฮิวแตกเป็นหนึ่ง เรียบร้อยนั้นตายก็คือตายจริงๆเลย แก้เกมไม่ได้แล้ว ถ้าตายก็ตายจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมไปหาฆาตกรให้มันไล่อ่ะ เพื่อรองรับอีกหนึ่งเฟส ก็ได้แค่พับไม้ไอ้น้อง โอ้โหไม้ไปหมดแล้ว <laughs> ยังไง สี่เหลี่ยมกูอะดิ ไอ้สัตว์ <laughs> เสี่เหลี่ยมกู กูกะจะไปสี่เหลี่ยมฆาตกรฆาตกรแม่งเสือกเสี่เหลี่ยมกู ฉีก เอาดิ เครื่องนี้เสร็จก็โนวันกูขอโนวัน ไม่มีก็ไม่ต้องเล่น เอาเลย เอาเลยเอาเลย รอดหนึ่งเท่ากับรอดหมดแค่นั้นแหละ งอกเลย เราแก้เกมได้ดีอ่ะ ไม่ต้องมาช่วยนะ เอาเลยถือว่าแก้เกมออกเลยเพื่อนไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องเสือกมา มันเฝ้าแล้วมันไม่เอาแล้ว รอดหนึ่งเท่ากับรอดหมด แค่นั้นแหละ